คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการเปิดบอลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง สวัสดีครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับกันเหมือนเดิมนะครับตามที่ผู้ชมร้องขอ ก็สำหรับที่ผ่านมาไม่ค่อยได้จัดอันดับไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับร่างกายไม่ค่อยจะดีนะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับเราก็จะมาทำคลิป จัดอันดับออกมาเรื่อยๆนะครับผู้ชมคนไหนอยากให้จัดอันดับในเรื่องค่าพลังด้านไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอะไรวะไว้ด้วยนะครับไปครับเราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้ จะมาจัดอันดับค่าพลังในด้านไหน ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับท็อป 5 นักเตะที่มีค่าพลังการเปิดบอลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง LW และ RW กันนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าใน 5 อันดับนี้ จะมีใครติดท็อป กันบ้างนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำค่าพลังมาจัดอันดับส่วนนักเตะตัวไหนจะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนไปตัดสินใจเลือกใช้นักเตะกันนะครับเราก็จะนำค่าพลังมาบวกกับ skill boost ยังไม่รวมกับการ train ตัวการอัพตัวนะครับ เราก็ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ของตำแหน่ง LW กันดีกว่านะครับ อันดับที่ 5 ตกเป็นของ อาซา OVR 109 สัญชาติเบลเยียม มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 130 skill boost ความเร็วมีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวก skill boost เลเวล 20 อาซาก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 150 เลยนะครับ ก็สำหรับอาซาก็ได้คว้าในเรื่องของค่าพลังการเปิดบอลอันดับที่ 5 ไปนะครับ เราไปดูอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ตกเป็นของ โบลินี OVR 108 สัญชาติอิตาลี มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 135 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอลถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 โบลินีก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 155 เลยนะครับ ก็สำหรับโบลินีก็ได้คว้าอันดับที่ 4 ไปนะครับ เราไปดูอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ตกเป็นของ อินซินเย่ OVR 112 สัญชาติอิตาลี มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 136 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอลถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 อินซินเย่ก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 156 เลยนะครับ อินซินเย่ก็ได้คว้าอันดับที่ 3 ไปนะครับ ไปครับเราไปดูอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ตกเป็นของ ลาเฟล เลอา OVR 114 สัญชาติโปรตุเกส มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 137 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 ลาเฟลก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 157 เลยนะครับ ก็สำหรับลาเฟลก็ได้คว้าอันดับที่ 2 ในเรื่องของค่าพลังการเปิดบอลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง LW ไปนะครับ มาครับเรามาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 1 จะตกเป็นของใครไปไม่ได้เลยนะครับ อองลี OVR 115 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 142 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 อองลีก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 162 เลยนะครับ ก็สำหรับอองลีก็ได้คว้าอันดับที่ 1 ไปนะครับ ในเรื่องของค่าพลังการเปิดบอลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง LW นะครับ ไปครับเราไปดูตำแหน่ง RW กันบ้าง ตำแหน่ง RW ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ตกเป็นของ โอ้โห ลงไปลึกเลยฮะ ตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่ายังมีติดอันดับอยู่ด้วย เดมเบเล่ OVR 103 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 127 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 เดมเบเล่ก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 147 เลยนะครับ ก็สำหรับเดมเบเล่ OVR 103 ตัวนี้ ก็มีค่าพลังการเปิดบอลที่ดีเลยนะครับ ไปครับเราไปดูอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ตกเป็นของเมสซี่ OVR 109 สัญชาติอาร์เจนตินา มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 129 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 เมสซี่ก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 149 เลยนะครับ ก็สำหรับเมสซี่ร่างนี้ก็ได้คว้าอันดับที่ 4 ไปนะครับ ไปเราไปดูอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ตกเป็นของ ซันเชส OVR 111 สัญชาติชิลี มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 136 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 ซันเชสก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 156 เลยนะครับ ซันเชสก็มีค่าพลังการเร่งความเร็วที่ดีด้วยนะฮะ มีค่าพลังการเปิดบอลดีด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับตำแหน่ง RW ก็ซันเชสร่างนี้ก็ได้คว้าอันดับที่ 3 ไปนะครับ เราไปดูอันดับที่ 2 ตกเป็นของ ลูคัส มูล่านะฮะ OVR 110 สัญชาติบราซิล มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 132 skill boost การเลี้ยงลูก มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 มูล่าก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 157 เลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้กิจกรรม Flashback ก็เพิ่งได้เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่คิดว่าน่าใช้นะครับ ตัวนี้ มีค่าพลังการเปิดบอลดีด้วยนะ แล้วก็มีค่าพลังการเล่นความเร็วที่ดีที่สุดเลยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ โอเคครับ เรามาถึงอันดับที่ 1 อันดับที่ 1 ตกเป็นของ กาลินชา OVR 111 สัญชาติบราซิล มีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 142 skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังการเปิดบอล ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 กาลินชาก็จะมีค่าพลังการเปิดบอลอยู่ที่ 162 เลยนะครับ ก็สำหรับกาลินชาก็ได้คว้าอันดับหนึ่งในเรื่องของค่าพลังการเปิดบอลไปนะครับ โอเคครับ คลิปการจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการเปิดบอลที่ดีที่สุดในตำแหน่ง LW และ RW ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม